สวัสดีครับ Box สิบหก Music พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นรูปแบบของงานเปลี่ยน fret และการ service งาน fret ครับ กีตาร์ตัวนี้ทาง shop เป็นคนเปลี่ยน fret นะครับ fret ต้นคอถูกเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ปรับหน้า fret recrown ชิ้น fret คือชิ้นนี้นะครับ ตัวนี้คือ fretboard ตัว fret เดิมเนี่ยมีอาการสึกเสียหายจากการเล่นมาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นการที่จะทำ action ให้ได้ดีนะครับ การที่จะ setting การที่จะปรับจูนให้ได้ดีเนี่ยต้องทำงาน fret เพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้ทาง shop เลยเลือกทำการเปลี่ยน fret บริเวณต้นคอ แต่ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนซีเรียสนะครับ อยากให้กีตาร์มี fret ที่เต็มเล่นได้ดีเนี่ย ทาง shop นี้มีความสามารถเปลี่ยนจนถึงกลางคอ ท้ายคอ หรือทั้งหมดได้เลยนะครับ รวมไปถึงการปรับ radius ของตัว fretboard ก็ทำได้นะครับ ได้หมดทุกแบบเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีตัวอย่างงาน fret ประมาณนี้นะครับ ลองผมเปลี่ยนกี่ fret เพื่อนๆ พี่ๆ ลองมองดูนะครับ ว่าค่อยๆ ไล่ดู